บอกเลยตึงแน่นอนนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเนวนางิเพราะพี่ได้มาแล้วนะครับ พี่บอกกับเดฟว่าจะพาไปจะรีวิว แล้วอยู่ดีๆของพี่ก็สุ่มแล้วก็ได้มาเลยครั้งเดียว แต่ไม่ครั้งเดียวหรอก แล้วพี่ก็แล้วโฟผมไม่ได้แล้วครับมันเล่นพี่ไป stream เลยนะก็เดี๋ยวไปทดลองกันเลยนะพี่นิวเนาะ ราชาบาเกมาแล้วทุกคน นางิผมเอง ขอพี่ครั้งอันคือ skill แรกครับเป็น skill อะไรไม่รู้ขอดู skill ขอดูก่อน skill นี้ก่อน โอ้โอ้ skill แรกก็เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ ขอบ้าง
โอ้ย
ขอก่อน โอ้ เหมือนเดิมครับเคเอ้ยเดี๋ยว ตอนแรกก็จะเป็นอันนี้ skill สองนะตอนแรกก็จะเป็นอันนี้นะแบบนี้ โอ้แล้วก็ขโมยแล้วก็ยิงต่อ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เวลาบอลอยู่แบบเนี้ยแบบไม่มีใครจับอยู่ว่าพี่นิวเมื่อกี้มันขึ้นว่าอะไร แทบดิฟ
ไม่ขึ้น
แทบดิฟอะไรสักอย่างของผมอะมันผมเล่นนางอยู่ โมงมันยังโมงได้อยู่ป่าวะ
ไอพี่ลง skill นี้ก่อน
ขอร้อง ulti มาเถอะ โอ้โห เนวลินเหรอ คือ นี่นะพี่นิว นี่น้องเห็นปะเวลาบอลอยู่นี่มันจะมีคำว่าแท็บดิฟนะลองกดดู พุ่งเข้าไปดิฟแล้วก็บอลเล่ อุ้ยนี่ใครเนี่ยพี่นิว
ไม่รู้
ใครมันเข้ามานี่ เอาพี่นิวเอาบอลมาก่อนเอาบอลมาก่อน ไอ้เหี้ยเบียวเยอะ ไม่ได้เติมนะน้องไม่ได้เติม ล็อกเซิร์ฟก่อน เดี๋ยวมีคนเข้ามาป่วนการรีวิวของพวกเรานะ เฮ้ยเขาทำแอนิเมชันดีขึ้นว่ะ
เออหนึ่งคนเหมือนจริงอ่ะ
เมื่อก่อนยังเป็น
เหมือนเล่นใหม่
ตัวเฮียเตอยู่เลย ยืมหน่อยพี่นิวยืมบอลแป๊บนึง
เออไอพี่งั้นเองเอาไปก่อน
เอาตัวนี้ พี่จะลองเตะให้ตัวนี้ก่อน พี่นิวเอาไปลอง skill เลยเอาไปลอง skill เลย ลองเลย พี่นิวเร็วๆรีบ เดี๋ยว ulti หมด หมด เอามา
เอาไปก่อนอ่ะ
skill ตอนมีบอลอยู่จะเป็นอย่างนี้นะ
ต้องอยู่นะโอ้ยแป๊บนึงดิ
อุ้ย มันจะดี
เอาแล้วมันแรงมันใช้ยังไงอ่ะ
อะไรอ่ะ เนี่ย ulti ยังไม่หมดอีกเหรอ
เฮ้ยสัตว์ประหลาดเบี้ยว
เขาเปลี่ยนท่านี่หว่า
เบี้ยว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 
เฮ้ย อ่ะน้องๆมาดีเรื่องนี้ก็คือโฟของนางอีนะครับ นี่
ต้องมีศัตรูอยู่หน้าคุณต้องมีศัตรูอยู่หน้าคุณต้องมีศัตรูอยู่หน้าคุณ
โคตรเท่
โอ้
นี่ก็โฟนางอีนะครับโคตรเท่ วิ่งเร็วด้วย
คุณเกดหมาฟรีคาเมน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 
มันบั๊กเปล่าวะเมื่อกี้ทำไมมันกดรัวๆเลยวะ ค้าง พี่นิว
แล้วก็
แย่งบอลผมดี นางอีเพิ่งมาอาจจะมีบั๊กเล็กน้อยนะครับ บั๊กจริงๆนะเมื่อกี้ เอาเฮ้ยกูเข้าการแข่งขันไม่ได้ what the fuck
ไม่ใช่ครับมันคือบัคคามีคาเม
ตำแหน่ง ตำแหน่งซ้ายหมดอายุเร็วนี้ โอเคได้แล้ว พี่นิวส่งมาหน่อย พี่ก็ลองติ
คามีคาเมเอ้ยยิงบอลกูอีกแล้ว
อ๋อเตะชนตรงนี้ได้นะ
เตะชนคามีคาเมฟิล์มดากจัด
อัน skill นี้ก็โคตรเท่เลยนะ ฮุบ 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 อืม บอลมันไม่ออกแถม bug ด้วย พี่นิวมาแย่งบอลผมที
แล้วกูไปแดกหนม
อุ้ยพี่นิว ดีตัวก่อน กูต้องรอให้หมดอายุอีก เดี๋ยวกูต้องการเปิดตอนมันไม่มีบอลได้ไหมไม่ได้นะ ต้องเปิดตอนมีบอล เฮ้ย
一番熱いのは
ว้าว มีอิสมี แทบแทบลีฟว่ะเฮ้ย
この熱だ。
ถ้าพูดถ้าเอาเสียงเฮ้ย
この解禁だ。
คิงการคิชิน ใช่ไหม โอ้ย โอ้ โห โคตรไกลอะ ทู วอลเล่ อันตีนะพี่นิวเฮ้ย พี่นิวมาจากไหนเนี่ย thank you you อิสกิ เย้ ไม่แน่ <laughs> เฮ้ยไกเซอร์ มาได้ไงอะ <laughs> โคตรอลังการ โอ้โหกว่าจะตีได้ไอ้สัตว์ เอาเฮ้ยบอลหาย อยู่นี่ skill นี้ทำอะไรได้ เฮ้ย นี่ นี่ <laughs> โอ้ย เอาเรื่องมีแรงมากน้องเดี๋ยว แถบลีฟ แล้วตอนนี้มีบอลเปลี่ยนวะ ไม่เปลี่ยน นี่เราลองมารีวิวกัน ครับ มาแขวนเสื้อ อุ้ย อุ้ยอุ้ยน้องดูดิอุ้ยเปลี่ยนทิศทาง ไหนอะ บอกเลยว่า skill โคตรอลังการงาน เออโอเค กี่อัน แม่บอยกี่อัน อันนี้เปล่า โอ้โหยอลังการงานสร้างจอเออพี่ยังไม่ได้รีวิว skill หนึ่งธรรมดาเลยนะ ก็ที่จะเป็นการจับนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเตะขึ้นฟ้ามาอย่างงี้มันมีอย่างงี้ด้วยเหรอ มันเป็นเฉพาะตัวนางหงีป่ะ อุ้ยงง เดี๋ยวพี่ก็จะไปเล่นจริงเลยนะครับน้องๆตัดไปตอนเล่นจริงเลยไป ก็เข้ามาในเซิร์ฟจริงอุ้ย มีคนได้นางหงีเชนทีเคด้วยนะน้องเฮ้ยใครอะ ตัวอะไรวะ ตัวเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้ อะไรวะเนลินดอเรนโซอิซึงิเซตัวเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้
เล่นมันไปเถอะ
แต่ได้อันนี้ครับมันผมได้ตัวใหม่แล้วผมเหอะครับ
โอ้ยเกม มา นะเข้าเราบอกแล้วอ้าว อ้าวแล้วลูกกูโดนแบนถาวร กูที่ไหนแหละวะ เล่น
อะไร
เปล่า
อุ้ย สวย โอ้รับได้ดีมาก เชี่ย skill นางอีโคตรโกง แปลกๆ สกิลนางหีโคตรโกง ฮะ What? ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้สัตว์นะแม่งโคตรโกง นางอีถล่มเสริมน้องๆ
俺
กูเองครับน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
無熱だ。解禁だ。
จริงจังจริงๆใช่ปะวะ เตะอัดมุมเข้าเลยอะโอ้ my god ไอ้เหี้ย กูว่าแล้วทำไมมึงใช้รัวจัง โป กูเจอโป กูเจอโปน้องๆ ตามนั้นแหละ
ผมเห็นแชทผมนะ
โอ้ยแล้วมัวได้เลยตอนจบวันนี้ ย้ายเซิร์ฟกันเลยน้องๆไปย้ายเซิร์ฟไปย้ายไปอีกเซิร์ฟกันเลยน้องๆ ไป แล้วก็ได้ย้ายมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ไปเป็นของแม่กันเลย Let's go man ทำไมผมเป็นอย่างนั้น เออลิงวอลู
ไอไอไอฟิวฟิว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 ฟิว
All of this
ไอฟิล์ม
ว่า บอทไม่โง่นะครับผู้ 1 บาท1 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 บาท
1 บาท1 บาท
บอทไม่โง่บอทไม่โง่ครับจังหวะนี้บอทหายโง่แล้วนะน้องๆบอทอัปเดตใหม่ อุ้ย โอ้โหย แรงเกิน โอ้โห น้องๆ เตะมันยัง
กินก๋วยเตี๋ยวไก่แซ่บๆ อร่อยๆ อยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่
อะไร
อยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่
ก็กินดิ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่ อยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่ เอากินกันยังไง ยัง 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 เออ ไอ้ฟิล์ม
เกมกากน้อง นางนี่ติดบั๊กเลย
ไอ้ฟิล์ม โอ้ย เมื่อไหร่มันจะเล่นเสร็จ
ยังไม่เสร็จอีก 5 ล้านปีตอนนี้ ตั้งนานแล้วมันไม่ ว้าว นางนี่มันก็เตะแรงเกิน ไม่ถึงไอ้เหี้ย โคตรสูง
ไอ้ฟิล์ม ฟิล์ม ฟิล์ม ไอ้ฟิล์ม ฟิล์ม ฟิล์ม
ยังเล่นไม่เสร็จ
เล่น มัน
โอ้ยน้อยดำ ตับเป็ด
เล่นฟอร์ซาเกกัน
ไอ้เหี้ย โคตรแรง
พ่อบอก 200 แม่บอก 150 แล้วดูตัวนี้ดิ เขามีคาเม
อื้อหือ
ไอ้ฟิล์มทำ
ผมไม่รู้ มันตีง่อยจัง ส่งมาดิ
เออ ค่ะ
โอ้ยส่งมาไม่เชื่อเราเพื่อน มึงนี่มันจริงๆเลยวะเฮีย โอ้ยเกมนางนี่อัปเดตใหม่กูเข้าใจว่ามึงบั๊กแต่มึงจะบั๊กเยอะเกินไปแล้วนะ 9 8 7 6 5 4 3กูอยู่สีฟ้าแล้วก็ได้ที่แย่งจัง หัวดอกเดี๋ยวกูทำแต้มให้สีฟ้า
โอ้พี่
ไอ้กูไม่ได้ละกูอยู่สี แล้วดูมันเล่น ไม่ได้
นะ สอนโหลดตัวอักษรใน Google
อัดคลิปอยู่พี่นิวกูโดนเหลืองกูโดนเหลืองแน่
แล้วมาโหลดในคามีคาเมขโมยคาเมน
ขโมยหัวเข่งขโมยหัวคุย
ผมชอบ
เขาบอกว่าอย่าไว้เกย์ ไอ้พวกเขมรจังเกย์
ไอ้ไม่รวยไอ้เล่นรวยรวย
นางนี่ทำทีมได้เดี๋ยวกู
แล้วแกจะอะไรนักหนาล่ะ ก็หนูยังไม่หิวหนูไม่กิน โอ๊ย แล้วปาติม ตี ดาโซดา
กดคาราสูมั่วไปดิ
มด ตัวอักษร
เก่ง
แจกมดตัวอักษรบ้านแม่ง แจกมดตัวอักษรคำนี้ค่ะแม่ขโมยขโมย
今、世界で一番熱いのは
Yo
俺だ。
It's me.
แจกมดตัวอักษร
Yo what's up บอล
解禁だ。
อุ้ยเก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 
ไปเลยแท็บลิฟต์ เข้าด้วยโคตรตึงเลยครับ <laughs> มึงจะตีอัดขนาดนี้นะได้ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยซาเอนี้นะมึงเจอกูไอ้ควย 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
ดักส้นดักส้นตรงดัง โอ้กูยังไม่รู้เลยกูจะทำตัวอะไร
กูเกลียดว่ะไอ้พวกบั๊กเนี่ยไอ้เหี้ยซาอีนะตัวดีเลยไอ้สัตว์ชอบทำคนอื่นบั๊ก น้องๆเกลียดตัวอะไรกันบ้างคะน้องๆคอมเมนต์ได้ ตอนนี้แบตที่จะได้หมดแล้วนะครับ ขอตัวไปชาร์จแบตก่อนนะ ขอจบคลิปไปแล้วครับ เนี่ยกับการรีวิวนางิแล้วเกิดมาจริงๆครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วก็โฟด้วยนะ